لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความจำเริญและความสันติสุขจงประสบแด่คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ และขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของเส้นทางสายใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งดิฉันบัดริยะประไพทองนะคะ และแขกรับเชิญของดิฉันค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาแนะนำอะไรกันมากมายเลยนะคะ เพราะว่าท่านนี้เนี่ยเคยมาคุยในรายการของเราแล้วนะคะ มาพร้อมๆกับหนังสือหนึ่งเล่มที่ชื่อว่าเส้นทางสายใหม่เหมือนกับรายการของเราเป๊ะเลยค่ะ คุณคอดียะห์ ยุสรอค่ะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะนะคะ ต้องชูโกต่ออัลเลาะห์นะคะ อีกครั้งหนึ่งที่เธอมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ หลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวของเธอไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่มาเข้ารับอิสลามนะคะ วันนี้เธอจะมาคุยกับเราถึงภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่ว่าด้วยการทำงานด้านศาสนาในฐานะที่เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์บ้าง หนังสือเนี่ยมีไปแล้ว ขออนุญาตนะคะ เล่มนี้นะคะ มีจำหน่ายมีจำหน่ายแล้วด้วยนะคะ เส้นทางสายใหม่ของไพลิน ต้องลองไปหาอ่านดูใครที่ไม่ได้เคยชมเทปที่เธอมาคุยกับเรานะคะ หนังสือเล่มนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่กี่บาทเอ่ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีซื้อได้
ร้อยสี่สิบค่ะ หาได้ที่ ซี เอ็ด Book นะคะอมรินทร์
ค่ะ
แล้วก็ บี ทู เอส
ค่ะ
แล้วก็ตามร้านหนังสือ ศูนย์หนังสืออิสลาม
ค่ะนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าอ่านแล้ววางไม่ลงนะคะ เพราะว่าสนุกนะคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
เธอเป็นคนเขียนเอง แล้วต้อง ต้อง ต้องอ่านแล้วต้องหาให้ได้ว่าตกลงไพลินกับคอดียะเนี่ย คนเดียวกันหรือเปล่า
คนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ไหมนะคะ วันนี้มาในฐานะของคนดูแลเว็บไซต์อิสลามมอ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าถ้าเราเข้าไปค้นหาใน Google นะคะ Google นี่โอ้โหเป็นแบบเขาเรียกอากูใช่ไหมบางคนเรียกอากูนะคะ ปรึกษาอากูอยากรู้เรื่องอะไรเข้า Google นะคะ ทุกวันนี้จะมีคนที่พยายามหาค้นหาเรื่องราวของมุสลิม ค้นหาเรื่องราวของอิสลามผ่านเว็บไซต์เนี่ยเยอะมาก
อิสลาม ค่ะเยอะมาก
เยอะมากนะคะ พอเรากดเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าอิสลาม
อือฮึ
ปั๊บนะคะ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาถึงเว็บไซต์อิสลามมอ
ค่ะ
นะ เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่มาที่ไปก่อนว่าคุณคอดียะเนี่ยเข้าไปดูแลเว็บไซต์ อิสลามมอ ดอท คอม ได้ยังไง
ค่ะ ตอนแรกก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ตอนแรกที่เราเริ่มที่จะศึกษาศาสนาอิสลามนะคะ เราก็จะศึกษากับเว็บไซต์ต่างประเทศซะเยอะเพราะตอนนั้นไม่รู้จักเว็บไซต์เมืองไทยนะคะ
อืม ค่ะ เราเข้าไปที่ไหนคะ เว็บไซต์ของต่างประเทศ
ก็จะหาจะ search คำว่าอิสลามก็จะเป็นพวกข่าวภาษา
อืมก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ I S L A M ปุ๊บ
อังกฤษ ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้พอหลังจากเข้ารับอิสลามแล้วเราก็มาดูเว็บไซต์อิสลามไม่ค่อยมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับศาสนาแบบ
ค่ะ อืม
รวมหลากหลายอาจารย์
อืม
หรือว่าเป็นวิชาการที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เกริ่นกับทางอาจารย์ยาซีนว่าทำไมมุสลิมไม่ทำเว็บไซต์ศาสนาที่
ยาซีนสลักเพชร
ค่ะอาจารย์ยาซีนถามว่าทำไมไม่ทำเว็บไซต์ศาสนา หรือทำไมไม่มีเว็บไซต์ศาสนาที่มันรวมหลากหลายอาจารย์ให้คนได้เรียนรู้
อืม
เพราะนักวิชาการมันมีเยอะมากค่ะส่วนมาก
อืมคือไม่ได้ว่าต้องเป็นสายใดสายหนึ่งใช่ไหมก็คือเราเนี่ยรวมเลย
ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่คนใดคนหนึ่งอ่าฮะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ค่ะ <laughs> ดีละ
<laughs> รวม รวมให้มาอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยนะอ๋อ
ค่ะ ค่ะก็รวมให้อยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
ก็เลยถามทางอาจารย์ยาซิน ก็เงียบไป ก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบรับหรือว่าอะไร
อืม
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งแกก็บอกว่าเออมีคนสนับสนุนให้ทำเว็บไซต์
อืมแนวคิดเนี้ย แนวคิดของเราที่ว่าเนี่ยอืม
ใช่ก็คือคือเขาจะสนับสนุนให้ในการทำเว็บไซต์อิสลาม
ค่ะ ค่ะ คนที่คน
แล้วก็
คนนี้คือ
ก็คือเชค ดรมูฮัมหมัดบินอับดุลเลาะห์อัลคอยอาน
อืม ตำแหน่งคือ
เป็น นักวิชาการอุลามะอาวุโสอยู่ที่มหาวิทยาลัยอิหม่ามซาอุดที่ริยาดค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นองค์กรของ Islamic Foundation นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ท่านก็ให้ทุนมาทำเว็บไซต์
เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยบอกว่าถ้าจะให้เราทำเว็บไซต์ก็คือช่วงนั้นอาจารย์ว่าถ้าทำเว็บไซต์เนี่ยหมายถึงถ้ายุสเราทำเว็บไซต์ต้องเอารูปแบบที่เราอยากทำ
อืม
ก็คือเราอยากทำแบบไหนต้องปล่อยให้เราทำแบบนั้นนะอ่าอย่างนั้น
ต้องตามเรานะ ให้เราเป็นคนดีไซน์เองคิดเอง
ใช่ค่ะคิดเองดีไซน์เอง
ค่ะเขาโอเคไหม
โอเคทุกอย่าง
เออ ไฟเขียวเลย
ทำด้วยละค่ะ
อยากทำอะไรทำเลย คอดียะยุสรอ
ใช่ค่ะ
เธอ ให้เงินไปอย่างเดียว ใช่ไหมตรงตามที่เราเนียดเลย
ก็คือ
ขอดูอาไหมขอดูอาไหม
ใช่ค่ะก็คือแค่เกริ่นว่าอยากทำตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ทำ
อืม อืมแล้วเราได้มีโอกาส
นะคะ เพราะคิดว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยนะ เราก็คงอาจจะไม่มีโอกาสในการทำตรงนี้เยอะขนาดนั้น
อืม อืม กี่ปีแล้วคะที่ทำอิสลามมอ
ห้าปีแล้วค่ะ
ใครเป็นคนตั้งชื่ออิสลามมอ
ก็ทางทางนู้นค่ะ ทางอาจารย์เขาคงปรึกษากับทางเชค
อืม ค่ะ มอในที่นี้ก็คือ M O R E มอที่แปลว่ามากนะคะ
คือมอ มาก ค่ะ
มากกว่าความเป็นอิสลาม
มากกว่ามากกว่าอิสลามที่คุณเข้าใจ
อืม ความหมายคืออันนี้นะคะ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อิสลามมอ ดอท คอม
ค่ะ
มากกว่าอิสลามที่คุณเข้าใจนะคะ
ค่ะ
เราสามารถเช็คได้ไหมว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราประมาณสักเท่าไหร่
ก็วันหนึ่งเพจหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สามสี่พันเพจค่ะ
อืม ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
ต่อวัน
ประมาณนั้น
ล่าสุดนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
ก็ สามสี่พันนะคะประมาณนั้นเพิ่งจะเช็คยอดไป
อืม
แล้วก็มี Facebook ด้วย Facebook ก็คนจะเข้าเยอะหน่อย
อืม Facebook ว่า
ก็ประมาณตอนนี้ก็ หกเจ็ดพัน แล้วแต่บางวัน
Facebook Facebook ชื่อ
อิสลามมอเหมือนกันค่ะ
เป็นเพจ
ค่ะ เป็นเพจ
ก็คือกดไลค์
ค่ะ กดไลค์
เดี๋ยวยังไม่เป็น ยังไม่ได้เป็นแฟนเพจคุณเลยนะคะ เดี๋ยวคงต้องตาม <laughs> ไปกดไลค์นะคะ อิสลามมอเหมือนกันถ้าเป็น Facebook ใน
ค่ะอิสลามมอเหมือนกัน
ใน ในความเห็นส่วนตัวเนี่ย คุณคอดียะห์อยู่กับสื่อมาเนี่ย
อือฮึ
เว็บไซต์กับ Facebook เนี่ย ตอนนี้มัน Facebook ได้เปรียบกว่าไหม
ส่วนมากจะลิงก์กันค่ะ เพราะว่าเราก็จะเอาจากทางเว็บไซต์ไปทาง
อืม
Facebook แต่ Facebook เนี่ยถ้าเรามีบทความสั้นๆ
อืม
อะไรเนี่ยเขาก็จะจะสามารถอ่านได้ง่ายขึ้น
สามารถ เว็บไซต์ก็คือเนื้อที่มันจะเยอะกว่าสามารถลงได้จุกว่าแต่ Facebook มันจะเป็น
ใช่ค่ะเนื้อที่ ลงได้เต็มแล้วก็
two way กว่า
ตกแต่ง
ดีไซน์ได้ดีไซน์ได้
สีสันดีไซน์ได้ถ้า Facebook ก็จะเป็นธรรมดาค่ะเรียบ
เรียบๆไป ค่ะแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียมันต้องพึ่งกันน่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ต้อง ต้อง ต้องพึ่งพาอาศัยกันอืมค่ะแต่เข้าไปทีเดียวแล้วจบเลย
เกื้อหนุนกันค่ะอือฮึ ค่ะ
อิสลามมอลทีเดียวจบเลยคนที่เข้ามาเยี่ยมชมส่วนใหญ่เป็นใครบ้างคะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ ส่วนมากจะเป็นคนทำงานนะคะ
คนทำงาน
แล้วก็นักศึกษา
นักศึกษา
จะเป็นระดับที่หาค้นหาเกี่ยวกับวิชาการเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามีเนื้อหาศาสนาหลากหลายแนวค่ะ
ค่ะค่ะ เป็นทั้งมุสลิม เป็นทั้งไม่ใช่มุสลิมไหม เราพอจะรู้ตรงนี้ไหม
ไม่ใช่มุสลิมด้วยค่ะ
เราพอจะรู้ไหม
อืมค่ะ
รู้ได้ยังไง
ก็มีคนที่เขาเข้ามาถาม อือฮึเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระดานเสวนา
ค่ะ
หรือว่าเข้ามาทาง อาจจะเข้ามาทาง Facebook ด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอีเมลเข้ามาด้วยนะคะ
อืมค่ะ
รู้สึกว่าเขาก็ตามอ่านอยู่
เหรอ
อืม
มี มีแฟนหนังสือเส้นทางสายใหม่บ้างไหม
มีเยอะค่ะ
เหรอคะอืมต้องเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงว่า
นี่แหละค่ะ
feedback จากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันในรายการเกี่ยวกับเส้นทางสายใหม่เนี่ย มีคนแบบตามมาเยอะมากเลยนะนะคะ ทั้งโทรถามส่วนตัว
อ่าเรียนแล้ว
ทั้ง ทั้งใน Facebook ส่วนตัวของดิฉันเองอะนะคะก็จะแนะนำไปอยู่
ค่ะ
อยู่ อยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนค่อนข้างให้ความสนใจกับเรื่องราวของอิสลาม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
เริ่มศึกษามากขึ้น
ใช่ใช่งั้นอิสลามมอในความหมายของคุณคอดียะเนี่ยช่วยอธิบายขยายความนิดนึงว่า
ก็คือ
เราต้องการจะสื่ออะไร
คือให้เขามาเข้าใจอิสลามมากกว่าอิสลามที่เขาเข้าใจ เพราะบางคนเข้าใจอิสลามเพียงแค่ไม่กินหมู
อืม อืม
ละหมาด มีภรรยาได้สี่คนแต่จริงๆแล้วอิสลามมีหลากหลายมากกว่านั้นค่ะมีการปฏิบัติการทำความดีมากกว่าที่เขาคิดหรือเขาเขาเข้าใจค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ตรงนั้น
ได้มีโอกาสดูเทปที่คุณโตซิลิฟูไปออกรายการเจาะใจไหม
โอ้ยังเลยค่ะก็อินชาอัลลอฮ์ว่าจะไปหาอยู่
เหรอคะอืมต้อง ต้อง ต้อง ต้องแนะนำให้ได้ ให้ได้ดู
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าครั้งนั้นถือว่าเป็นการนำเสนอผ่านสื่อที่ที่ค่อนข้างมี
ใช่ค่ะสื่อสาธารณะ
มี impact มาก
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าหนึ่งรายการเขาเรตติ้งดี
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วคุณฟิรดาวเนี่ยเขาเป็นคนกล้าพูด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เป็นคนกล้าพูด เป็นคนกล้านำเสนอแล้วลีลาการพูดเนี่ยเออ
เขาเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยค่ะ
ลีลาการพูดน่าสนใจมาก ถือเป็นการดาวะทางหนึ่งที่แบบ โอเคเลยอะนะ โอเคเลยนะคะ
เราให้โอกาสตรงนั้น
เออ ทำดีละนะคะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ทำดีละ พอดีเคยเจอ เคย เคยมีโอกาสสัมผัสเขาไปที่มัสยิดบางอ้อเมื่อปีที่แล้วพอดีทำเรื่องฤดูร้อนที่บางอ้ออยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็เชิญคุณฟิรดาวมาช่วงนั้น อุ๊ย กระแสกำลังแบบฮือฮามาก คุณคอริยะเชื่อไหม คนเนี่ยนะ ขนาดไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรออกไปเยอะนะ แค่แบบว่าโอเคลง Facebook ไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเขามีทำใบปลิวมาแจกล่วงหน้าไม่กี่
ค่ะ
ไม่กี่อาทิตย์อะ คนตามมาฟังที่มัสยิดเนี่ยเยอะมากอะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
เยอะมากนะคะ คือจะบอกให้ฟังว่าทุกวันนี้คนให้ความสนใจกับเรื่องราวของอิสลามเนี่ย
อืม
เยอะนะคะ เยอะ งั้นคุณคอริยะเนี่ยมาทางนี้น่าจะถูกทางแล้ว
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะ น่าจะมาถูกทางแล้ว ทีนี้ถามนิดนึงว่าอะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราเนี่ยอยากมาทำงานด้านศาสนา
คือแรงจูงใจเพราะว่าเรารู้
อืม ค่ะ
คือหลังจากที่เราเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ย ทำให้เราจิตใจสงบขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าเอออิสลามมันช่วย
อืม
ช่วยอะไรได้ได้มากได้มากมายก็คือช่วยทางด้านจิตใจช่วยทางด้านที่สำคัญก็คือช่วยทางด้านจิตใจมากกว่าเพราะว่าเราไม่วุ่นวายไม่สับสนแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต
อืม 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 อืม
เราก็เลยว่าอยากที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นด้วย
พูดเหมือนที่ผ่านมาชีวิตดูแบบว่าวุ่นวายหรือว่า
ชีวิตโลดโผนมากกว่าค่ะอือฮึ
อะไรอะ โลดโผนอะไรอย่างนั้นอืม
ชีวิตโลดโผนวุ่นวายแล้วพอเราเข้ารับอิสลามปุ๊บเนี่ยเราสงบมากขึ้น
เกี่ยวกับว่าที่เรามีครอบครัวแล้วด้วยไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะคือเราสงบมากขึ้นคือจิตใจเราสงบมากขึ้นแล้วก็ไม่ไปวุ่นวายไม่ไปคิดมาก
ไม่เกี่ยว อืม อืม
ไม่ไปเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาคิด
อืม
สิ่งไหนจะเกิดก็เกิดก็คือการมอบหมายต่ออัลเลาะห์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นจิตใจสงบขึ้นเราก็อยากว่าเออทำไมไม่ให้พี่น้องเราได้มีความสงบแบบนี้บ้าง
อืม
ตรงนั้น
ไอ้ความสงบที่ว่านี้เนี่ย ลองวิเคราะห์ตัวเองให้ฟังสักหนึ่งได้ไหมคะว่ามันมาจากอะไร
ก็มันมาจากหนึ่งก็คือการที่เรารู้ว่าใครคือพระเจ้า
อืม
รู้ว่าอัลเลาะห์กำหนดสิ่งนี้มาเมื่อเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วก็รู้ว่าเราถ้าเราทำดีเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบมา
แต่จริงๆพื้นฐานศาสนาหลายศาสนาก็เป็นอย่างนี้นะทำดีได้ดี
ใช่ค่ะ
ทำชั่วได้ชั่ว
ใช่ค่ะ
ทุกสิ่งถูกกำหนดมาโดยอาจจะเรื่องของกงกรรมกงเกวียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะมีหลักอยู่ไม่ได้ต่างกันมากแต่ตรงปลีกย่อยที่มันต่างกัน
อือฮึ
แต่ของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามั่นใจ
เพราะเรารู้ว่าใครที่จะเป็นคนตอบแทนในสิ่งที่ดีๆกับเราอือฮึแต่ของคนอื่นเราไม่รู้ว่าใครรู้แต่ว่าสวรรค์นรกแต่ว่า
อืม อืม หลัก อืม อืม
ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่จะให้กับเราตรงนั้นอือฮึ
อืม แสดงว่าไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะอือฮึ
ใช่ไหมคะจุดสำคัญอยู่ตรงนี้
จุดสำคัญอือฮึ
ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น
อือฮึ
เชื่อมั่นว่า
เชื่อมันมากขึ้น
อย่างน้อยมีคนมองเห็น
อือฮึ
และมีคนที่ต้องตอบแทนเราด้วยความยุติธรรม
ใช่อือฮึอือฮึ
ถูกไหม อืม ในสิ่งที่เรา แม้กระทั่งสิ่งที่เราคิด ไม่ได้สิ่งที่เรากระทำเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแค่คิดเราก็รู้แล้วว่าเราคิดอะไรอยู่
ใช่แค่คิดเราก็รู้แล้ว ใช่
ถูกไหมคะ
แล้วก็เราเป็นผู้อภัยไม่ว่าผิดแค่ไหนเราก็ยังให้อภัยอือฮึ
อืม นะ ดีจังเลยอะค่ะนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเบื้องหน้าดิฉันนั้นนะคะ ว่ามีหนังสืออยู่หลายเล่มมาก ต้องขออนุญาตบอกว่าคุณผู้ชมช่วยติดตามชมตอนนี้ให้จบนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในรายการของ ของ ของทางเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ของทางมุสลิม อ่ะ ของทางเยติม
อือฮึค่ะ
ก็จะมีคนชมผ่านเว็บไซต์ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ชมผ่านจานดาวเทียมส่วนหนึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะชมทางไหนก็แล้วแต่ หลังจากจบรายการแล้วดีไหมคะ
ดีค่ะ
หลังจากจบรายการแล้วนะคะ รายการเราจบตอน หกโมงเย็นโดยประมาณ จบรายการแล้วกติกาของคุณคอดิยะยุสรอที่วันนี้ได้นำของมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะคะ ต้องขอบอกว่ายาซากะลอคอยรอนมากๆเลย อัลเลาะห์ทรงโปรดตอบแทนความดีงาม มีรางวัลอะไรบ้างคะที่เราจะเกริ่นนำให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อน
ก็มีถ้าโทรเข้ามาสองสายแรกเนี่ยเราจะให้อัลกุรอานแปลไทยนะคะของสถานทูตซาอุดิอาระเบียค่ะ
สองสายแรกกุรอานแปลไทยนะคะเป็นฉบับแปลโดย
แปลโดยสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับ
สถานทูต อ๋อ นี่กับอาหรับนะคะ
ค่ะแล้วก็พิมพ์มาจากมะดีนะห์ค่ะ
สถานทูตของซาอุดิอาระเบียนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้สนับสนุนนะคะส่วนหนังสืออีกสามเล่มนะคะ
ค่ะ
เล่มแรกเป็นวิธีเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีนะคะ
อือฮึ
เป็นหนังสือแปลโดยอาจารย์มูฮัมหมัดเหมอนุกูลนะคะ
อนุกูลค่ะ
หนึ่งเล่ม เล่มที่สองแนวทางที่เป็นประโยชน์เพื่อความผาสุกของชีวิตนะคะแปลโดยอาจารย์มูฮัมหมัดเหมอนุกูลเช่นเดียวกันนะคะเล่มที่สามอิสลามศาสนาที่สมบูรณ์
อือฮึ
นะคะอ๋ออันนี้ห้ามจำหน่ายด้วยนะคะ
อันนี้เป็นหนังสือของเว็บไซต์ค่ะ
ทั้งหมด อ๋อเหรอคะ
สถานทูตด้วย
อ๋อค่ะนะคะการบรรยายของเชคมูฮัมหมัดอันอามีนอาชังกีดีนะคะทั้งหมดนี้สามเล่มอันนี้คือจะแจกพร้อมกันเลยไหมคะ
ค่ะพร้อมกันเลยแปดสายต่อมา
พร้อมกันเลย แปดสายต่อมานะคะรวมทั้งหมดเป็นสิบสายด้วยกันสองสายแรกจะได้เป็นอัลกุรอานแปลไทยนะคะเล่มสองทั้งหมดนี้ก็คือจะมีการจัดส่งให้ถึงที่บ้านกติกานิดเดียวค่ะคุณผู้ชมก็คือหนึ่งรับฟังให้จบรายการนะคะแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกกับเราแค่โทรเข้ามาเฉยๆพอเนาะ
ค่ะ อัลกุรอานแปลไทยค่ะ เฉยๆค่ะ
ง่ายๆเลยนะไม่ต้องตอบคำถามอะไรให้ยุ่งยากไม่ต้องทายว่าคุณคอดียะยุสลอเขียนหนังสือชื่ออะไรไม่ต้องเลยนะคะแค่โทรเข้ามาลิสกีใครลิสกีมันว่าง่ายๆโทรเข้ามาให้ติดกันละกันเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวทางยติ่มจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างไว้ให้หน้าจอนะคะหลังจากที่รายการจบแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดสายนะคะหลังจากรายการจบแล้วอ่าอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้หลังรายการรายการจบแล้วนะคะค่อยโทรมาสิบสายแรกจะได้รับของที่ระลึกไปนะคะเพราะว่าคุณคอดียะไม่ได้มามือเปล่านะคะครั้งที่แล้วก็มีหนังสือมาแจกครั้งนี้ก็ยังมีหนังสือมาแจกอยู่
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หน้าจอ ยัง ยังไม่อยากจะเพิ่งโทรมา ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันนะคะว่าการใฝ่หาความรู้นั้นสำคัญยังไงกับความเป็นมุสลิมการอ่านสำคัญยังไงกับการสร้างสติปัญญาและการเพิ่มพูนอีหม่านให้กับตัวเราเองช่วงนี้เราจะพักสักครู่หนึ่งนะคะสักครู่ค่ะ
لا إله إلا الله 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 لا إله.